อ่า วีรดลอินแสนครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองครับเชิญครับต่อหน้าพระสงฆ์ครับพระสงฆ์มีสามสิบรูปครับ แล้วก็ขอ เรียนเชิญเจ้าภาพครับเจ้าภาพครับ พอเสถียรแม่ฟองแก้วครับตัวแทนครับมานั่งต่อหน้าพระสงฆ์ครับอ่า อ่านั่งต่อหน้าพระสงฆ์นะครับที่นั่งมันมันแม่นหมดนะครับเก้าอี้นี่ก็แม่นนะครับ อ่า พอเสถียรแม่ฟองแก้วครับตัวแทนนะครับนั่งต่อหน้าพระสงฆ์พ่อหลวงสำราญนะครับพ่อหลวงสำราญแม่หลวงวิไลวันจักรครับ เดี๋ยวครับ ตัวแทนครับ น้องสาวต้องตองแก้วจุ่มท้านะครับ ตัวแทนมาเลยครับมานั่งต่อหน้าพระสงฆ์นะครับ แม่อุ้ยน้อยใจบุญทาครับตัวแทนอุ้ยน้อยครับมานั่งเลยครับต่อหน้าพระสงฆ์ครับ ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์วินิจสุวรรณครับท่าน นะครับนั่งต่อหน้าพระสงฆ์ครับนายในทั้งหมดนะครับให้ยกของทานร่วมกัน นางแจ่มเรมเร่นะครับเจ้าภาพนะครับ นางแจ่มเรมเร่นะครับ แม่แก้วนันนวลครับตัวแทนจากแม่อุ้ยแก้วนันนวลครับ ไปเลยครับต่อหน้าพระสงฆ์นะครับ นายมานิตคุณวัฒนกุลนะครับนายมานิตคุณวัฒนกุลครับ อ่า ปหลวงตาหลวงโรงเรียนใจบุญหาครับ นายสันติสุขสันภูวันครับตัวแทนนะครับก็นั่งต่อหน้าพระสงฆ์นะครับเขาจะถวายพร้อมกัน คุณกาลวัน คุณอเล็ก ไบเออร์นะครับอันนี้เป็นตัวแทนเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าของเราสถานครบหรือยังลูกพี่ ยังครับ แล้วก็ขอเรียนท่าน
ห้าแถมสอง
คุณเงินปันสุวรรณครับขนมเงินครับ ถูกไหม อืม ก็ คุณเชิดนะครับคุณเชิดในมนครับ ต่อหน้าพระสงฆ์ครับ คุณประเสริฐวริวราชครับ ท่าน สารวัตรกำมลนะครับชัยมงคลครับเชิญครับ คุณอนันต์จอมเที่ยงครับ
คุณพี่คุณพี่ เจิญไปที่หน้าจาน
คุณประโมทนะครับเลขานายกครับ ครบกล่องครับเขานั่งนะครับนั่งต่อหน้าเลยท่านเดี๋ยวเอาเกเดี๋ยวจะกล่าวคำถวายพร้อมกันยกพร้อมกันแล้ววิหารหลวง อ่าแล้วก็คนนั้นบุญชุมมากำได้ไหม ได้วิหาร <laughs> ทั้งหมดนะครับ อ่าคนนั้นบุญชุมเอาได้วิหารกับผมและได้เขาจะตามวิหาร อ่าเนี่ย
อันนี้เดี๋ยว
หน้าผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรานะครับ
ลูกอันมา ปะเกียนนี่ไปไม่ได้ มันยกนี่ครับ เดี๋ยวเวลาเจ้าภาพเป็นมาเดี๋ยวทุกเจ้าเป็นจะยกไปเขาเดี๋ยว
ลงลงอ่าได้นะครับจอมาแล้วจอจอ
สวัสดีครับ
อ้าวสู่มาแล้วครับโอ้แหงไหม น้อมจิตน้อมใจพร้อมกันนะครับ อ้าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาโต เอตัง วิหารังสปะริวารัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ พุทธศาสเน นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อิมินา วิหาระ ทาเนนะ รัตนัตยัสสะ ปูชา อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย วิหารหลังนี้ พร้อมกับทั้งของบริวาร ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการถวายวิหารนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ คุณลุงเมย์เห็นแล้วครับเห็นพร้อมกันครับหนึ่งสองสามเลยครับ อ่าจำภาพไทยพร้อมกันนะครับ
โอเค
แล้วก็ลุงเมย์จะได้ถวาย
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ตีอันพระธาตุจำก้อนะฮะก็เป็น
ถวายขันเข้าทั้งขันเข้า คือพ่อแม่ญาติกาวงศา
อ่า
อ่านะครับคนที่บ้านตามสร้างวัดวาอารามของหลวงพ่อ
เขาเรียกว่าพิธีการขึ้นวิหารก็ขึ้นพระธาตุจำก้อเนี่ยเป็นวิหารหลังใหม่นะฮะ
เอ๊ะนะครับ
ก็นี่ฮะ เพื่อนกุ้งกับมาโต้ยนะฮะนี่มามากันทีมงาน
ก่อนก่อนหลวงพ่อจะให้พร
ของเทศบาลตำบลเจริญราษฎร์นะฮะ
ผมจะมาขอโอกาส กับพระเถรานุเถระนะครับ
มากัน ถือว่าพระธาตุนี่ก็อยู่
เชิญท่านในอำเภอ
อันนี้อยู่ในเขตเจริญราษฎร์นะครับเนาะ
ในพบปะ
ของพระธาตุจำก้อ
สัก ตามสมควรเวลานะครับ
เปิ้นมีพิธีการอย่างของแต่ช่วงเจ้าที่ผ่านมานี่
หลวงพ่อมีพรก่อนครับ
กำลังขึ้นมาเนี่ย แต่เจ้ามีเป็นเนี่ยอย่างของครับเนี่ย
ขอตาน
ครับ
ถวายขอตานเนาะ
ถวายควาตานนะครับเนาะอ๋อแล้วก็ เปิ้นก็ทำพิธี
ทำพิธีตานตานเนี่ย
ถวาย วิหารหลังนี้ด้วยอ๋อครับ <laughs> นายอำเภอมาต้วยนะครับนี่นะฮะ นายอำเภอ ก็นี่ครับบรรยากาศรอบนอกเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูสักกำนะพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจก็มากันหลายคนเลยครับเนี่ย นี่ฮะ
วันนี้ก็เป็นวันดีวันศักดิ์สิทธิ์ ใจญาติน้ำกะละอันประเสริฐอันยิ่งวัน
ตอนนี้ท่านหลวงเพิ่นก็
มานี้
อ่าฮือป้อนนะฮะ
ราชทานท่านพระครูวรเศรษฐ
เดี๋ยวเรามา
ปาน
ฟังป้อนจากท่านหลวงหน่อย
เจ้าอาวาสวัด
ตะกี้นี้เขาก็ไปดูการพัฒนาวัดโพธารามมาแล้วนะ
ประธาน กับญาติโยมศรัทธาพี่น้องประชาชนทั้งหลายซึ่งมีท่านนายอำเภอนายอำเภอแม่ใจเป็นเจ้าเป็นประธาน
เพื่อที่จะอัน ทำบุญวันเกิดท่านหลวงในวันที่สองอ่ะจริงๆเป็น เกิดวันที่สิบเอ็ดนะฮะ
ก็ได้ตกแต่งแต่งห้องน้อมนำมายังโภชนะอาหารไทยบุตรทุกท่านและได้ถวายพระวิหารในวันนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายัง ปออุ้ยสลานันใจ วันจักรเป็นเก้าเป็นประธานและก็หมายมีและท่านพระอาจารย์ศรีวงศ์สุวรรณวังโส เป็นเก้าเป็นประธานพร้อมกับญาติโยมศรัทธาพี่น้องประชาชนที่ได้ลงรับดับขันสู่ปโลกไปหน้าที่ได้มาสร้างพระธาตุ จอมกอที่นี้ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ได้ล่มหลายตายจากไปก็ดีก็ขอเป็นวัดดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายอยู่ที่ใกล้ก็ขอให้มารับเอาตั้งใจ แม้นว่าอยู่ที่ไกลสุดวิสัยไปบรอดขอฝากแก่ยอดมเหสีกาแก่เทพบุตรเทวดาตนรักษายังพระธาตุเจ้าที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานเพราะ แต่ไปนอกไม่มีลูกข้าเทวดาอากาศาเทวดาปัปปสาเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชอุดนาคน้ำปนไม้ไอสวนแม่นางนาฏไทยธรณีสลีกุตังอมาโตนจะบุญจะบาปโตนจะเส้นการนำหยาดหมายตานตะมวนจุ่มจักมาพระตาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไปช่วยจอดรอดถึงยังดวงวิญญาณท่านเจ้าทั้งหลายในที่ค้ากาลวันนี้ยามนี้นั้นจุ่มจักมีจึงแต่ดิลียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวตันติ อายุวันโนสุขังปะลัง
ครับ ท่านอำเภอจะได้ถวายปัจจัยนะครับ ครับ ก็ ก่อนที่ จะได้อาราธนาหลวงพ่อได้ กล่าวสัมโมทนียคาถาสักคำก่อนหนึ่งปอนนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะวันที่สองนะครับพี่น้องครับ ที่สองวันเป็นวันที่เขาจะได้ทำบุญ อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อเจ็ดสิบห้า สิบหกนะโอ้โหถือมาได้เป็นรถของคน เจ็ดเจ็ดสิบหกครับเจ็ดหกนะ ก็หมออะไรเลย อ่าวันที่สองนะครับไปวัดโพเขาไปทำบุญจากอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ ก่อนหลวงพ่อจะได้กล่าวสัมพุทธเยคาถาเสร็จเรียบร้อยก่อนตุลุงเนในมนตุลุงเนได้กล่าวของมุซื้อกับปัญญามากี่ปีมันตุกจะได้มันตุกจะได้หูยาแล้วนี่นะเออแปลงน้ำนะครับอย่างนี้ก็ ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับขอเชิญท่าน แต่ตั้งหน้าให้ดีกว่าให้หันงามๆท่านในอำเภอนะครับใจครับท่านวิรัตจันทิมา ในฐานะที่เป็นตัวแทน พี่น้องพุทธศาสนิกชนใหม่ใจนะครับได้กล่าวอย่างกับพระสงฆ์องค์เน้นกับตั้งพ่อแม่พี่น้องครับเชิญครับท่านนะ
ครับก็นมัสการหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ครับแล้วก็ ท่านสจ ท่านนายก เครื่องเสียงนี่เพิ่นบอกว่าวางใจบ่ได้เนาะหลองนี่ถึงดีหมดนะครับพอติดแต่มาเป็นเรื่องธรรมดาคุมงานนะครับเป็นเรื่องธรรมดาถ้างานไหนไม่ดีนี่นะครับมาหอนบ่มีปัญหานี่แสดงว่าบ่เรียบร้อย เอองานใดที่ไม่บ่ดีรู้จะรู้รู้จะดับนี่คือของแต่ นะครับก็ เรียนท่านพี่น้องศรัทธาวัดพระราชจอมก๊อนะครับผมก็มาเกือบจะทุกปีนะครับเวลามีงานวันนี้เห็นความสำเร็จของ คณะสงฆ์นะครับนำโดยท่านเจ้าคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลทุกตำบลแล้วก็พระครูเสน่ห์นะครับที่ท่านได้เพียรได้ตั้งปณิธานและกับศรัทธาอำเภอแม่ใจแล้วก็ศรัทธาจากหลายที่หลายทางนะครับที่ช่วยมาสร้างวิหาร เรือตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาทีมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวมาทำเหมือนกันหนึ่งนะครับไว้โปรโมทเป็นสิ่งหนึ่งดีว่า ถ้าท่านน้องข้างหน้านะครับท่านจะเห็นเลยว่ามองวิวของหนองเล็งซ้ายนะครับของอำเภอแม่ใจเกือบจะได้เห็นหมดนะครับก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งที่หนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันจะสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของแม่ใจของเรานะครับที่เราได้ขับเคลื่อนกันมาอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับหนองเล็งซ้ายกว้านพะเยามีปัญหาขนาดไหนนะครับหนองเล็งซ้ายต้องมาขอหน้าหนองเล็งซ้ายหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับก็ได้คุยกับผมว่า กับเจ้าคณะอำเภอบอกว่าเอาฮื้อเนี่ยฮื้อเปิดแต่แม่ใจเขาต้องขอขาหน้ามาอันนี้หลวงพ่อเป็นห่วงนะครับซึ่งเขาก็ได้ฮื้อคำมั่นครับหลวงพ่อครับคนแม่ใจว่าก่อนที่เขาจะปล่อยไว้ตีกว้านพะเยาเนี่ยเขาต้องคนแม่ใจต้องมาลำบากก่อนอันนี้เป็นฉันทามติของ พ่อกำนันพ่อหลวงท่านสจท่านนายกนะครับทุกท่านที่เขาคุยกันไว้เพราะฉะนั้นแต่ว่าความมีน้ำใจเขาต้องมีนะครับสุดท้ายแล้ว เปิ่นป้าพระพิรุณนะครับก็มาโปรดได้ส่งไปสกรรมเพราะว่า ในอำเภอก็ตั้งโจทย์ไว้สามข้อก็คือว่าถ้าจะไปหนึ่งไปต้องถึง สองไปแล้วได้แต่ก่อไม่ใช่ว่าเหี่ยยายตั้งหมดก็บ่มีประโยชน์นะครับถ้าเดือดร้อนตั้งแต่เอาไว้ที่หนองลิงซ้ายนี่แหละเดี๋ยวทางฮื้อปอปลามาขนเอาไปเอานะครับก็สุดท้ายแล้วทางจังหวัดโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เอาน้ำไปสักกรรมนะครับแต่ว่าคุณแม่ใจ ได้บุญไปแล้วแค่ใจนะครับแค่คิดว่าจะฮื้อเนี่ยอย่างหลวงพ่อว่าแค่คิดจะฮื้อก็ได้บุญแล้ว มันบอกว่าตาหน้าเป็นเศรษฐีถูกครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นเศรษฐีกันหมดคนไม่ใจเศรษฐีบ่เศรษฐีไปถามชาวสวนลิ้นจี่หรอครับกิโลร้อยห้าสิบแต่ก็ท่านนายกสมบูรณ์โดยเฉพาะเขตของท่านนายกสมบูรณ์นี่ท่านนายกสมบูรณ์กับท่านสจภูเบศสจกมลส่งเสริมขนาดกิโลห้วยปลากล้วยนี่ดังที่สุดเลยนะครับร้อยห้าสิบท่านคิดดูแต่ก่อนนี่ท่านธรรมนัสมาพบปะนะครับเกษตรกรว่าขอกิโลห้าสิบพอละนะครับท่านธรรมนัสก็ได้คุยกับทางท่านนายกอัคราว่าเขาจะมีแนวทางส่งเสริมจะไร เขาส่งเสริมมาสองสามปีนะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่ออกผลได้ดีที่สุดปีแรกนี่เริ่มนะครับกิโลร้อยปีนี้ขึ้นมาร้อยห้าสิบต่อไปผมเป็นห่วงอยู่เหมือนทุเรียนจันทบุรีนะครับคนบ้านเขาจะมาได้กิน <laughs> ของดีจะมาได้กินเห็นก็ครับทุเรียนสมัยนี้แกนใหญ่ๆบ่หันแล้วนะหันกับแกนน้อยๆเพราะแกนใหญ่มันส่งเมืองจีนหมด แกนน้อยมาขายให้บ้านเขาต่อไปชาวลิ้นจีจะได้ท่านนายกสมบูรณ์ก็ขายให้หมู่บ้านเขาเตเนอร์ท่านนายกสมบูรณ์เนอร์ส่งเสริมให้เปิดมีตังโน่นนี่นั่นแล้วก็เอาของดีมาขายบ้านเขานะครับอย่างดีมาถวายท่านเจ้าคุณหลวงพ่อวันนี้ก็เป็นผลผลิตจากการเกษตรบ้านเขาก็คือส่งเสริมคุณภาพนะครับตอนนี้ต่ำสุดที่คนขายกันเนี่ยนะครับโลตัสมาฮับซื้อแบบทุกอย่างเลยนะครับประมาณสามสิบบาท นะครับสมัยก่อนนี่สิบกว่าบาทสิบเจ็ดสิบแปดเดินขบวนกันละท่านสจภูเบศก็ไม่ได้อยู่ในยั่งอ่ะท่านนายกสมบูรณ์ถึงไม่ได้อยู่ในยั่งต้องไปพอดูแลพี่น้องเขาเดี๋ยวนี้บ่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าโลตัสมาซื้อท่านถึงที่แล้วลงท่านคิดดูลงสมัยก่อนเอาตะกร้าเขาไปแม่เจ้านี่บอกว่าเขาสาวห้าพอเขาเอาไปแต่แต่กี่บาทสิบห้า จำเป็นก็ต้องขายให้เปิ้นถูกครับแต่เดี๋ยวนี้ลงฮับหมดผมถามทีมงานนะครับ จะดีบ่ดีฮับหมดเพราะสินค้ามันมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเอามาถูกทางแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของท่านธรรมนัส พรหมเผ่านะครับว่าที่สสพะเยาของเขาใครจะว่าจะได้จ้างของเปิ้นได้แต่คนพะเยาฮักว่าที่สสของเขาและท่านนายกอัครานะครับก็ส่งสจทั้งสองท่าน